มันเอาก็มาให้น้ำนะทุกคนนะให้น้ำก็คือเวลานั่นแหละน้ำพวกท่านนะทุกคนเนาะเอาดูดขึ้นมาใช่แข่งแล้วก็ดูดจกแข็งลงมาหดหนามลงมาหดทะเล่นหนามพวท่านเนี่ยทะเล่นประมาณนี้นะทุกคนเนาะนนะแต่ว่าดอกนี้ออกตอกันยังไม่ลงสานเนาะ lò nám nó hơn nó nám phép nắng vậy thôi đi cái cây như này nó còn nọ để có, có mình bằng tôn nọ đi bằng tôn thì vợ bảy bên kia này lồng sạn về đây hai vạn nó còn nọ được, được. thứ là này lại đẹp luôn

จะเลี้ยงกันเงียเอาเงียบอนี้นะทุกคนจะเลี้ยงกับัป่านใดนะทุกคนเนาะมันแดดเกินตริงักษายอดบุคคลอยู่ไคน้ำโมแห้งน้ำบ่ถึ ทางนี้ก็เป็นเขาแล้วทุกคนเนาะทั้งนี้ก็เขาเนาะชี่ซี้ันแทงน้ำมาเนาะ ทุกคนเดี๋ยวร้อน้ำจักนิดหนึ่งนะครับร้อน้ำทุกคนร้อน้ำให้มันกล้จะเต็มแผงนีก่อนเฮ้าให้พออย่าง เปิดฝากเนี่เยีรยวพรุ่งนี้วันอังคารน,นะเ,าเาขาจะกวาดโคตรนะทุกคนนะงานามเด็กกิจจากขยะน,นะทุกคนนะแต่ว่าเป็นกิจจากขยะน,นะทุกคนแดดแห้งก็เลยคือเด็กกิจจากขยะเลยนะทุกคนนะ รรยากาศกลางถนนไะเย็นไงนะทุกคนอารมนะตอนนี้ก็ออกเลยคนติมน้อยเดียว โคลนทะเน่ะปกติเจตีคนมี่าภาพเป็นฟองป,ปัมนะตอมที่เราดูน้ำโหดตัวเลนีนะกคน,น,นะน,น 3, กะะความส่งนี้นนะอันนี้สั่ง3,000ลิตรทุกคนเนาะมีปั๊มหน่วยหนึ่งนะจะถึตรงนปั๊มลงมา ปั๊มลงมาลงมาแทงน,นี้แหละแล้และเ,าเอาปัม๊มตัวนี้ตีต,ตีให้เงาเทเล่นลปัม๊ม <c oughs> จะเลนแปดสิบต้นทุกคนเนาะเดี๋ยวฮัจีฟาเราพร้อมสุดเลยเนาะแสงนี้ก็ลงจานไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเชยังเดียวทุกคนเนาะเชทั้งเหนื่อเนี่ยหยดบวคอยเดินน้ำบวชขึ้ nên nó này có lông rồi đó, tụi con ạ được rồi lớn nó rồi nên hiện lại đã và tì nám gạo đây quang tụi con ạ lộn เิี ấy, lại, ๋ยวที ừ, ่วนนี้ที้านนี่ทุกคนนะส่วนเด็ส่วนนงกกว้างเดีว่ามันมีทะเลนหญ่นะทุกคนะเนทะเลนญ่ห้าสิบกต้นเ้าะแล้าเพิ่มนีสองแป้ง แปลงห้าสิบก็ 60, 60, แปลงเศร้ากว่าน่ะแปลงยี่สิบเนาะเป็นหกสิบหกสิบเนาะกับประมาณนิ้วล้อยกว่านะ่ะทุกคนเอปีนนะี้เนาะมอหล่